พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิม เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับฟัง FC ใหม่ FC เก่า น้อง FC น้องคนหนึ่งว่า ป๊า เว้าเรื่องไก่เชิงบนกับไก่ตีโตทุบหลังให้แหน่ ผสมกันสิเป็นจั่งใดว่าซั่นน่ะ ก็เลยสิมาเว้าสู่น้องนุ่งฟัง ทิศทางมันสิเป็นแนวใดนะ สมัยก่อนมีแต่ไก่แบบนี้แหละพี่น้อง สมัยก่อน ไก่พม่าพะมือทันได้เข้ามาดอก ไก่ง่อนไก่หยังทันได้เข้ามาดอก สมัยก่อนมีแต่ไก่แบบนี้บ้านเฮา ไก่ไทย สิมีไก่เชิงบน กับตัวตีโต ทุบหลังกะบ่ค่อยเห็นดอก ตีโต หลังๆ มานี่มีตีโตทุบ ตีนำเนี่ย นำซอกเนี่ย แต่บางตัวก็สิแล่นลงไปเข้าไปปีกดำออก แต่กี้สมัยที่ไก่เชิงชนนั่นนะ มันผู้ใดคันมีก็งามเด้พี่น้อง แล่นหลุด หมุนตีเตะแล้วหมุนเข้าดำออก กลับมาตี เข้าปีก หยิบปีกอ่ะ เชิงชนแบบนั้นดี มันเริ่มสิหายไป คันเอาตัวตีโตผสมกับไก่เชิงบน มันก็สิตีสลับกันพี่น้อง น้องนุ่งเข้าใจบ่ ตีโตแล้วขึ้นตีบนนะ ผมเคยผสม มันเชิงชนมันตีหัวสลับล่างแต่กี้เนาะ มันบ่ย่ำแผล ก็เลย ผมเฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็เลยบ่ดี มันทิศทางบ่ ก็คือไก่ตีซอกกับตีโตนี่เอาไปผสมกับสายทุบหลังมันสิเข้ากันเลย ได้แผลเนี่ย แผลซอกสามเหลี่ยมเนี่ยพี่น้อง เอาไปผสมกับแผลทุบหลัง ไก่เชิงบนก็คือแนะนำให้เอาใส่กับหน้าหงอนหรือก็ใส่เชิงบนเชิงพนัสไปจั่งซั้น แนวทางที่จั่งค่อยสิได้พี่น้อง จั่งค่อยออกมาดี แนวทางมันสิไปทิศทางเดียวกัน แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ คันเอาไก่เชิงบนกับไก่ตีซอกตีโตใส่กัน ผมว่ามันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันสิบ่ย่ำแผล มันสิไปบ่ได้ไกล บ่ได้ไกล คันเจอพม่าพวกแข้งหน้าเข้าไป มันก็สิ บ่ได้จั่งซี้แหมพี่น้อง มันสิแพ้เขา คันพัฒนาไปมันก็สิเก่งตัวเดียวจั่งซี้ นอกนั้นมันก็สิขายบ่ได้จั่งซี้ บ่ได้เล่นจั่งซี้พี่น้อง แนะนำน้องนุ่ง คันเชิงบนก็ใส่เชิงบนไปเลย หาสปีดขา ก็แค่ว่า เสริมแข้งหน้าแค่นั้น เชิงบนก็เอาพม่าที่มีแข้งหน้า หน้าหงอนมาใส่ ได้ลูกสาวออกมาก็ไปเอาเชิงบน ไปผสมกับพ่อเชิงบนเท่านั้น เติมเข้าไป แนวทางจั่งค่อยสิดี คันเอาเชิงบนกับตีโตใส่กัน มันตีแผลลงสลับกัน ผมเฮ็ดแล้วมันตีสลับ มันบ่ย่ำแผลแหม ตีปัก แล้วก็ขึ้นมาตีหัว แล้วก็ลงหั้นนะ ไก่ที่เก่งๆ มันต้องตีย่ำแผลน่ะ ตัวตีโตเห็นบ่ มีสองอย่าง ตัวทุบหลังก็ป๊อกป๊อกป๊อกก็ทุบไป ตัวตีคอ แผลคอก็ เขาก็ตีแต่คอล่ะ ตีคอน้อยน่ะ ตีอยู่หั่นล่ะ อันนั้นเอิ้นไก่ตีย่ำแผล มันชนะเร็ว เพิ่นถึงให้ผสมไก่ไปในหาแผลทิศทางเดียวกัน มันสิได้ออกมาย่ำแผล น้องนุ่งแนะนำ เชิงบนก็ใส่เชิงบน หรือใส่กับหน้าหงอนไป ซั้นลูกก็เติม อยากได้ไก่เชิงก็ คันเอาเชิงมาใส่กับหน้าหงอน ต้องหาแม่หน้าหงอนที่มีแข้งหน้า ได้ลูกสาวออกมาก็เอาไปใส่เชิงบน เบอร์แข้งเสริม เฮาก็ได้ไก่แข้งหน้าไปติดกับไก่เชิง ชั้นหนึ่งชั้นสองมันสิย่ำออกไปเป็นเชิง เฮาผสมลูกครึ่งทีแรก เลือด 50 50 บาดนี้ได้ลูกสาวมา เฮาก็ไปเอาเชิงมาใส่ มันก็สิเป็นเชิง 75 มันก็สิมีแข้งหน้าติดไป เนี่ยแหมพี่น้อง เหตุผลที่เป็นหยังเพิ่นคือผสมลูกครึ่ง เพิ่นอยากเอาแผลนั่นของพม่ามาใส่ แล้วเพิ่นก็เติมด้วยเชิง เชิงมันก็หายจางไป มันก็มีประมาณนี้พี่น้อง พัฒนาไก่ มันก็บ่หนีกันปานใดดอก อยู่ที่ บางเทื่อเฮาพัฒนาไก่ ชุดแรกออกมาเก่ง ชุดสองบ่เก่งซี้ นึกออกบ่พี่น้อง นั่นล่ะ เฮาเก็บไก่แม่เฮาไว้ เฮาก็เติม เปลี่ยนพ่อ เปลี่ยนพ่อเด้พี่น้อง ส่วนมากสิยั้งแต่พ่อแรก ชุดแรกเก่ง ชุดสองผสมอีกบ่เก่งซี้ เปลี่ยนพ่อออกมาเสริมลูกสาวมันเนี่ย แล้วก็เอาหลานมันย้อนใส่พ่อจั่งซี้ได้จั่งซี้ แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ คุยกันไปพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้คุยกันไปทุกเชิงแหละ แนะนำกันไป เอา ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ